สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเพาะเห็ดฟางในตะกร้านะครับ หลังจากที่เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว ฟางแช่ไว้แล้วคืนหนึ่ง ผสมขี้เลื่อยนะครับ ผสมขี้เลื่อยนะครับ วันนี้ผสมขี้เลื่อยนะครับ ผมจะมา พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ ตะกร้ากับตาให้ห่างจักหน่อยนะครับ เราจะเอาฟางเลื่อยมาใส่นะครับ ชั้นแรกก็จะให้หนาหนาจักหน่อยนะครับ ชั้นแรกนะครับ เราจะโรยฟางลงไปเลยนะครับ เลื่อยผสมลงไปนะครับ นี่ผมก็บ่เคยเฮ็ดนะครับ ผมทดลองคือกัน ในขั้นตอนทดลองของผมคือกันนะครับ ผมจะใส่หนานิดนึงนะครับ ชั้นชุดนี้บ่มีขี้งัว บ่มีปุ๋ยยูเรีย บ่มีสารนะครับ แช่ฟางกับ EM กับกากน้ำตาลอย่างเดียวนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ ได้หนาเท่าฝ่ามือหนึ่งนะครับ หนาเท่าฝ่ามือหนึ่ง ชั้นแรกนะครับ กดลงให้แน่นๆ สักนิดนึงครับ ลงไป เอา กิน EM กินกากน้ำตาล ช่วยเลย กดลงนิดนึงนะครับ ที่นี่ต่อไปเราก็จะมาโรยเชื้อนะครับ โรยเชื้อ เราจะโรยเชื้อไปเลยนะครับ เชื้อก็ยี้ไว้แล้วนะครับ เชื้อก็ยี้ไว้แล้ว ผสมอาหารสามอย่าง ฮำ รำ แล้วก็อาหารเสริมของเห็ดนะครับ เราก็จะมาโรยเลยนะครับ แปะแปะไปที่ข้างๆ มันนี่แหละครับ ชิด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 เข้าไปนะครับ ชิดชิดชิดไว้น้ำข้างตะกร้านี่แหละครับ ให้ชิดชิดเข้าไว้ เราจะมาพิสูจน์กันนะครับ ว่าขี้เลื่อยกับฟางผสมกัน จะเป็นจังใด จะออกมาแบบใดนะครับ หลังจากเราโรยเชื้อแล้วติดชิดขอบแล้ว ตัวเราก็เอาฟางมาอีกคือเก่าครับ บาดนี้เราก็เอาฟางมานะครับ มันโรยลงนะครับ โรยลงสั่นไป ทับทับทับไป ฟางผมก็เป็นฟางเก่าจักหน่อยนะครับ ฟางตั้งแต่เดือนเมษา ตากแดดตากฝนอยู่นี่ละ นะครับ เลยใส่น้ำนะครับ เนาะ กดลงนิดนึงนะครับ บ่กดแฮงปานใดก็ได้ดอกบัดนี้นี่ รอบสองแล้วบ่ต้องกดนะครับ ชั้นที่สอง เหมือนเดิมครับ แปะเชื้อไปที่ขอบๆ นะครับ ชุดนี้ผมจะเพาะจักสามตะกร้านะครับ ชุดนี้ผมจะเพาะจักสามตะกร้า แล้วผมจะตั้งเรียงไว้กับพื้นข้างโรงเรือนเห็ดผมนี่แหละครับ แล้วผมก็จะคลุม เฮ็ดแบบคลุมแปลงเลยนะครับ ทั่วๆ นะครับ ชิดขอบตะกร้านะครับ ชิดขอบตะกร้านะครับ โอเคนะครับ นี่เราก็ฟางมาอีกชั้นหนึ่งครับ ใส่เข้าไปอีก ตามนี้ ใส่เข้าไปนำครับ ใส่เข้าไป เราจะกดทุกชั้นนะครับ กดลงไปเนี่ยนะครับ ทุกชั้น ทีนี้เราก็มาโรยอีกชั้นหนึ่ง เอาเชื้อก็มาใส่คือเก่านี่แหละครับ ตามชิดแถบขอบตะกร้านี่ละนะครับ ชิดขอบตะกร้านี่ละ เข้าไปนะครับ ก็มาอีกครับ ชั้นหนึ่งนะครับ ไปคือเก่านะครับ ขี้เลื่อยยังอุ่นๆ อยู่เลย ใส่ไป กดลงสักหน่อยนะครับ กดลงไปสักนิดนึง ชั้นสุดท้ายผมจะโรยเชื้อให้เต็มเลยนะครับ โรยเชื้อให้เต็มเลย ชั้นสุดท้าย ชั้นสุดท้ายจะโรยเชื้อให้เต็มเลยนะครับ แล้วถ้าผมคลุมเสร็จแล้วผมจะถ่ายรูปให้เบิ่งนะครับ เวลาผมคุม ผมจะคุมแบบใด แต่ว่าตอนนี้สาธิตวิธีการทำนะครับ นี่คือวิธีทำ ทำแบบนี้ครับ ที่ผมเพาะก็ได้ เกิดก็เกิดอยู่ดอกครับ ช่วงฟางกับตะกร้านี่ บอกได้เลยว่าบ่เต็มร้อยดอก เกิดก็เกิดจั่งซั้นละ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูเที่ยวนี้ว่ามันจะเป็นแบบใด เกิดที่เพาะมาก็เกิดทุกครั้ง แต่ว่ามันบ่ดกครับ นั่นแหละ เราก็เอาฟางมาโรยหน้าจักหน่อยเนาะครับเนาะ เราโรยเชื้อเต็มแล้ว เราก็ฟางโรยหน้าจักหน่อย รดใส่หลายจักหน่อย ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ก็เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นการรดน้ำนะครับ รดน้ำเราก็จะรดน้ำให้พอเปียกนะครับ เรารดน้ำนะชั้นนี่ เราก็รดให้แค่เชื้อพอเปียกนะครับ พอเปียกพอชุ่ม ข้างๆ เราก็หด พอฟางเราแช่น้ำมันก็เปียกอยู่แล้วนะครับ เราก็รดน้ำรอบๆ นี่นะครับ รอบๆ นี่นะครับ แล้วก็รดทั้งหน้านี่ ผมจะไปตั้งไว้เรียงเรียงเรียงกันสามตะกร้า แล้วผมจั่งสิอบ ปิดอบเทื่อเดียว อบบ่มใยเทื่อเดียวนะครับ การเพาะเห็ดฟางในตะกร้า สำหรับผมก็เฮ็ดแค่ส่ำนี้ครับ บ่มีพิถีพิถันอิหยัง บ่มีอิหยังมากมายนะครับ เอาส่ำนี้ เฮาอีกสัก 3 วัน เฮาจะมาตัดใยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ